การรักษาด้วยวิธีแพทย์แผนจีนนะครับ การตรวจเราแบ่งออกเป็น 4 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือการดูหรือมองนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือการฟังหรือดมนะครับ อย่างที่ 3 คือการถาม และอย่างที่ 4 ก็คือการจับชีพจร หรือที่เราเรียกในภาษาแต้จิ๋วว่าการแมะครับ วิธีการมองของแพทย์แผนจีน อย่างแรกก็คือเราเน้นตัวผู้ป่วยเป็นหลัก เราจะมองในเรื่องของตัวรูปร่างของผู้ป่วยนะครับ มองผิวหนัง มองลักษณะท่าทางการเดินนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการพูดจานะครับ หรือว่ามอง ว่า ผู้ป่วยเนี่ยนะครับมีสติโอเคไหมนะครับ หรือว่าผู้ป่วยเนี่ยพูดจาชัดเจน รู้เรื่องไหมอย่างเงี้ยครับ เพราะงั้นเราก็จะมองในหลายรูปแบบหรือแม้กระทั่งเรื่องของผู้ป่วยที่มีอาการปวดเมื่อย เราอาจจะมองว่าการเดินของผู้ป่วยเป็นยังไง หรือว่าการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวของผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าครับ ก็จะใส่วิธีการมองหมดเลย การฟังนะครับก็คืออาจจะฟังน้ำเสียงของผู้ป่วย ผู้ป่วยบางเคสอาจจะมีเสียงแหบ มีเสียงแห้ง หรือว่ามีเสียงปนเสมหะ พวกนี้จะเอามาวินิจฉัยรวมด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่ง การฟังอาจจะเป็นการเคาะท้องนะครับ เพื่อที่จะดูว่าท้องมีลมหรือเปล่า เราจะใส่การฟังเหมือนกันนะครับ ส่วนในการดมนะครับ จะรวมไปถึงเรื่องของการดมกลิ่นปากของผู้ป่วยนะครับ หรือแม้กระทั่งดมว่ากลิ่นตัวของผู้ป่วยมีความผิดปกติหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงการดมอาจจะไปถึงเรื่องของการดมอุจจาระด้วยครับผมตัวชีพจรนะครับจะเป็นตัวที่สะท้อนออกมาว่าอวัยวะภายในของผู้ป่วยเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ของแพทย์แผนจีนจะมีการแบ่งเป็นด้านซ้ายแล้วก็แบ่งเป็นด้านขวาด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละด้านเนี่ยแต่ละตำแหน่งจะมีอวัยวะที่กำหนดแตกต่างกันออกไป เมื่อเวลาที่จับชีพจรปุ๊บเนี่ยนะครับ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ อาจจะเป็นผู้ป่วยชีพจรที่เต้นเร็ว หรือว่าเต้นช้าจะมีความแตกต่างกันในทางแพทย์แผนจีน หรือว่าชีพจรที่จับลงไปแล้วรู้สึกว่ามันจมลึกมากเลยหาไม่เจอ หรือว่าชีพจรบางเคสแตะปุ๊บแล้วชีพจรเนี่ยมันลอยสูงมาก อันนี้จะเป็นการบ่งบอกได้ว่าความผิดปกติเนี่ย เกิดขึ้นจากตรงไหน แล้วแพทย์จะทำหน้าที่ในการวินิจฉัยโรคอีกทีหนึ่งครับการซักถามนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในการรักษานะครับ เพราะว่าการซักถามเนี่ยเพื่อที่จะนำมาซึ่งการรักษาที่ถูกต้องแม่นยำนะครับอาจจะให้เรามองว่าเหมือนแพทย์คนหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเหมือน นักสืบในคราบเสื้อกาวก็ได้นะครับ เรามองว่าอาการของผู้ป่วยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ สามารถที่จะบ่งบอกได้ถึงโรคหลายๆโรค ส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะซักถามได้ละเอียดขึ้นนะครับ หรือว่าอาการเนี่ยค่อนข้างชัดเจน หรือว่าแม่นยำเนี่ยส่วนหนึ่งจะมีส่วนช่วยในการรักษาได้มากเลยครับ